สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Movie Intel
ข้อมูลลับหนังใหม่
สำหรับรายการนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับหนังและซีรีส์พร้อมความเห็นว่าควรดูโรงหรือรอสตรีมมิ่ง ดูดีหรือปล่อยผ่าน พูดคุยเกร็ดเล็กๆน้อยๆ ไม่เน้นรีวิวหรือสปอยล์
อ่า
ก็ต้องสารภาพก่อนว่าตอนนี้เราจะขออนุญาตปรับเปลี่ยนรูปแบบรายการนิดนึง ตอนแรกเราคิดกันมากับพี่น็อตตั้งแต่ช่วงปลายปีแล้วแหละ ว่าเราจะปรับรูปแบบแล้วก็อันนี้เลยมาปีใหม่มาสักประมาณเดือนหนึ่ง ก็คิดว่าถึงเวลาที่เราจะมาลองปรับเปลี่ยนรายการ แล้วก็ขอเปลี่ยนชื่อรายการเป็น Movie Intel กันนะครับ
อ่า เพราะว่าเราจะไม่พาเที่ยว <laughs> อีกต่อไป
เราจะไม่ค่อยพาเที่ยวกันแล้วนะครับ ก็อาจจะมีบ้างเป็นบางครั้งบางคราวนะ ถ้าข้อมูลนั้นมันเหมือนแบบมันน่าสนใจหรือว่ามันตรงกับสำหรับตอนนั้นๆอะไรเงี้ยก็อาจจะเอาเข้ามาบ้าง
อ่าฮะ คือเนื่องจากเทคโนโลยีตอนนี้มันก้าวไปมากขึ้น เพราะฉะนั้นการถ่ายมันอาจจะไปอยู่ในสตูดิโอซะส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นเรื่องการเที่ยวหรืออะไรเอ่ยเราก็อาจจะบางทีมันจะไม่มีการพูดไง
อืม
เราก็ถือโอกาสว่าอ้าวเราปรับรูปแบบรายการเลยดีกว่า
อ่า สำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง Flow
มันมีชื่อไทยไหมเรื่องนี้
มีครับ มันแล้วมันก็เข้ากับกระแสช่วงนี้ด้วย
อ่า
ก็คือมีเหมียวมีกันวันน้ำท่วมโลก
อืม
คือต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับแมวเหมียวถ้าใครเป็นแบบทาสแมวเนี่ย
อ่าฮะ
คือพลาดไม่ได้เลย แล้วก็เป็นแอนิเมชันที่มีความน่าสนใจมาก ก่อนที่จะมาลงลึกว่าทำไมมันถึงน่าสนใจเนี่ย ก็จะบอกก่อนว่า Flow เนี่ยเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันแนวแฟนตาซีผจญภัยจากประเทศลัตเวีย
อ่า
กำกับโดย Gints Zilbalodis
อ๋อ ผู้กำกับก็เอาจริงๆก็อ่านยาก แล้วชื่อประเทศลัตเวียถ้าถามอะจริงๆลัตเวียนี่คือเป็นประเทศที่เคยอยู่ในสหภาพโซเวียตแล้วก็แยกตัวมาเป็น
อ่ะ อืม อืม อืม
สาธารณรัฐ
อืม
ลัตเวีย
อืม ใช่ ก็สำหรับตัวหนังเรื่องนี้ออกฉายในปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ตอนแรกอ่ะ ของบ้านเราอ่ะ มันก้ำก้ำกึ่งกึ่งอ่ะ คือเขาคงจะไม่ได้เอามาฉาย เนื่องจากเป็นหนังสาขาต่างประเทศแล้วก็เป็นแอนิเมชันนอกกระแสไม่ได้อยู่ในสายตา
อือฮึ อ่า ใช่ใช่
แต่เนื่องจากมันเป็นกระแสที่ดังมากจากต่างประเทศ ก็ไปออกตามเทศกาลอะไรพวกนี้ การเปิดตัวแล้วก็ตัวรางวัลเนี่ย ความน่าสนใจของเรื่องนี้ก็คือเขาเปิดตัวครั้งแรกในส่วนของ Un Certain Regard ของเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานในปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ได้รับคำชมอย่างมาก ซึ่งมันเป็นการจุดกระแสทำให้เหมือนติด ต่อมาเขาได้รับรางวัลภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยมจากหลายสถาบัน เช่น European Film Award New York Film Critics Circle Award แล้วก็ Golden Globe Award ครั้งที่ แปดสิบสอง สุดท้ายเนี่ยที่มันจุดเป็นกระแสดังขึ้นไปอีกเนี่ยคือได้เข้าชิงออสการ์ครั้งที่ เก้าสิบเจ็ด ในสาขาภาพยนตร์นานาชาติและภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยม
อื ม
มันเลยทำให้ จุดติดกระแสแล้วคนก็อยากดูไงแล้วสำหรับใครที่เป็นแบบเลี้ยงแมวอ่ะปัจจุบันคนเลี้ยงแมวกันเยอะใช่ไหมทาสแมวอย่างเงี้ยก็สามารถดึงคือจับการตลาดได้ง่ายเชื่อว่าแบบเออน่าจะมีคนสนใจแล้วก็จะเข้าไปดู
อ่า อ่ะฮะ
อืม
คือสไตล์ของ Flow เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่มาจากสตูดิโอใหญ่นึกออกไหม
อืม
ไม่ได้แบบแบบพิกซ่าหรืออะไรเงี้ยอันเนี้ยมันเป็นลักษณะเหมือนหนังทุนต่ำที่ลอยติดลมบนแบบลอยไปไกลเลยอ่ะ
อืม อืม
มันจะคล้ายๆกับ ถ้าใครจำ Blair Witch Project ได้หรือจำเรื่อง
อืม
Saw ได้
อืม
มันสตาร์ทจากสิ่งที่แบบไม่ได้มี อะไรที่น่าสนใจมากอย่างเงี้ยแต่เกิดเป็นไวรัล
อืม อืม
แล้วก็กระจายไปทั่วโลกซึ่งอันเนี้ยพี่ว่านะมันค่อนข้างจะเหมาะเพราะว่า ลัตเวียเองเป็นประเทศที่แบบโคตรเล็กอะประชากรประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านคนนึกออกไปแล้ว animator อิสระที่ ใช้โปรแกรมแบบ Open Source อะอย่าง Blender อย่างเงี้ยมันเป็นการแสดงศักยภาพว่าเฮ้ยกลุ่มคนเล็กๆมันสามารถทำแอนิเมชันที่ใหญ่และใหญ่จนไปถึง
อืม อืม
ชิงออสการ์ได้ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ไหมอย่างนี้
ประเด็นนี้ก็น่าคุยกันเหมือนกันนะ การเอาใช้ เอ ไอ หรือ Open Source เข้ามาใช้ในการสร้างสรรค์ผลงานในเชิงของ
อือฮึ
Creative เนี่ย คือเหมือนปลุกให้เหมือนแบบคนทำหนังแบบกลุ่มเล็กๆ หรือว่าคนที่ไม่ได้มีbudget มากหรืออะไรเงี้ย เออ ว่าเหมือนแบบ เอ้ย ก็ทำได้เหมือนกันนะ อะไรเงี้ย
อืม
ก่อนที่เราจะไปพูดเกี่ยวกับเกร็ดหรือข้อมูลลับเนี่ย เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับตัวเนื้อเรื่องย่อกันก่อนดีกว่าก็คือ
อ่า
สำหรับภาพยนตร์เนี่ยเล่าเรื่องของแมวดำที่ต้องเผชิญกับความกลัวของตนเอง หลังจากที่เกิดอุทกภัยก็คือน้ำท่วมใหญ่เนี่ยแหละ
อือฮึ
แล้วก็ตัวเจ้าเหมียวของเราเนี่ย คือมันต้องเดินทางผ่านโลกที่ถูกน้ำท่วมบนเรือที่เหมือนคล้ายๆ เปรียบเทียบเหมือนกับว่าเป็นเรือโนอาห์
อ่า
อ่าแล้วก็พร้อมมีสัตว์ชนิดอื่นๆที่ต้องเจอการสหายสี่ขาหลายสายพันธุ์
<chuckles> หลายสายพันธุ์อ่า
เออ ก็จะเป็นแนวนี้
อันนี้อันนี้มันแบบเป็นแอนิเมชันน่ารักใช่ไหมไม่ใช่เหมือนแบบ Life of Pi กินกันในเรือใช่ไหม <laughs> อันนี้น่ารักนะ
<laughs> น้องแมวคงไม่กิน <laughs> คงไม่โดนไปกินอะไรอย่างนี้หรอก
<laughs> บางทีเนี่ยต้องบอกเรื่องพวกนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวนี้แอนิเมชันมันมีหลากหลายกลุ่มผู้ชมไง
อืม อืม
บางทีก็แบบถึงขนาดแบบ violence อะไรอย่างเงี้ยสิบแปดบวกเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่ไม่รู้เห็นแบบน้องแมวน่ารักแล้วพาลูกเข้าไปดูแล้วแบบโอ้โหไปถึงก็แบบ
ครับ ปากกว้างเนี่ย <laughs> ปากกว้างเคี้ยวแหลม
<laughs> กิน กินกันในเรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คือน่ารักน่ารัก
เออ เออ อันนี้คือน่ารักใช่ คือความโดดเด่นของเรื่องนี้หนึ่งอย่างเนี่ยก็คือ เขาบอกว่าเรื่องนี้ไม่มีบทสนทนาเป็นภาพยนตร์ที่ไม่มีการใช้บทสนทนาทำให้การเล่าเรื่องเนี่ยพึ่งแค่เรื่องของภาพและเสียง
อือฮึ
แล้วก็เพลงเพื่อสื่ออารมณ์และเนื้อหา
อืม
เห็นไหมประหยัด
ประหยัดประหยัด
ประหยัดคนพากย์ไปอีกคือเอ้ยแมวไม่พูดก็ใช้แบบ เป็นแบบ real ไปเลย real ๆก็คือเหมือนแบบตามโลกเสมือนที่เราเจอกัน แล้วสำหรับตัวผู้กำกับเองอ่ะ อันนี้ขอแถมนิดนึงนะ เขาเลือกที่จะเหมือนแบบใช้เสียงจริงของสัตว์จริงๆ
อือฮึ อา
คือไม่ไม่เลือกที่จะแบบ
คือไม่เอาไม่เอาคนมาดัดเสียงไม่เอาเสียงเอ
ประดิษฐ์เสียงนะ เออ ถึงจะใช้
ไอ
เออ ถึงจะใช้ซอฟต์แวร์อะไรก็ตามแต่แต่เสียงที่นำมาคือไปอัดเสียงจริงๆ
อะฮะ อ
คือก็ไม่ใช่ว่าเหมือนแบบเฮ้ยทำเอาง่ายนะ
ืม
ก็คือต้องไปสวนสัตว์ต้องไปเหมือนแบบประดิษฐ์เสียง
อือฮึ อา
ใช่ แล้วก็มันมีเรื่องของเสียงตัวหนึ่งที่หนึ่งในสัตว์ที่จะอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือตัวคาปิบาร่า
อา
ทีเนี้ยประเด็นมันมีอยู่ มันมีประเด็นอยู่ว่าเสียงของคาปิบาร่ามันร้องยังไง มันก็ไม่ไม่น่ายากใช่ไหม
อะฮะ
ก็เอาเครื่องอัดเสียงเดินไปที่สวนสัตว์แล้วก็ไปอัดเสียงแต่ทีเนี้ยเสียงคาปิบาร่าตัวสำหรับ
อะฮะ
sound engineer เขาบอกว่าเฮ้ยไปมาแล้วแล้วแม่งเสียงเสียงจริงของน้องไม่ work ว่ะ
ทำไม <chuckles> เกิดอะไรขึ้น?
ไม่ ไม่รู้มันไม่ work กับมันไม่เข้ากับ character เออมันใช้ไม่ได้
อา
สุดท้ายใช่ไหมเสียงอ่ะเขาก็ไปเลือกใช้เป็นสัตว์ชนิดอื่นแทน
อื
เออ
ม
สัตว์ชนิดนั้นก็คือทารกอูฐ
อา
ก็คือ baby camel ก็คือเป็นตัวต้องบอกว่าไงอ่ะ
อา เข้าใจ ก็คืออูฐ อูฐเด็กอะอูฐอ่อน
อ่าอูฐเด็ก ที่แบบเพิ่งคลอดอะไรเงี้ยเอาเสียงมาเอาไปใช้แทนอันนั้นอะไรอย่างนี้
อา ๆ ๆ อาแสดงว่า
อืม
ถ้าเมื่อก่อนบ้านเรามันจะมีการเปรียบเทียบสัตว์ที่ร้องแปลก ๆ อะ เคยเคยได้ยินไหม
ใช่ อืม
แบบเสียงเหมือนควายออกลูก อย่างงี้
<laughs>
<laughs> จริง ๆ พี่ก็ไม่เคยได้ยินนะมันเป็นยังไง
อืม
แต่มันอาจจะอารมณ์แบบบางทีสัตว์บางตัวมันอาจจะแบบ อาจจะไม่เข้ากับหน้า อะไรอย่างงี้เออ
อืมอืมอ่ะไหนเราว่าเรื่องของข้อมูลลับแล้วสำหรับเรื่อง Flow มีข้อมูลอะไรลับๆบ้างไหมครับ
อ่า เพราะว่าตอนนี้เราเปลี่ยนรายการเป็นชื่อเรื่อง Movie Intel นะฮะ ก็จะเป็นเรื่องของข้อมูลลับหนังใหม่
อืม
อ่า เรื่องนี้ต้องบอกว่า Animator ใช้เวลาสร้างถึง ห้า ปีด้วยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความละเอียดละอ่อนนิดนึงถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วเขาไม่ได้อายุเยอะนะ เขาประมาณ สามสิบอะ วัยกำลังแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
มีไฟมีไฟเออ
มีไฟ มีไฟเออ ซึ่งถ้าเราเห็นเนี่ยมันเป็นการต่อยอดจากแอนิเมชันเรื่องแรกของเขาชื่อเรื่อง Away
อืมฮึ
แต่อันนั้นเนี่ยเขาทำคนเดียวไง
ครับ
แล้วพอมา Flow เนี่ยเขาต้องมีทีมงานเข้ามาเพิ่ม อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องที่แล้วได้รับการตอบรับที่ดี
อืม
อาจจะในประเทศอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยมีทีมงาน
อืม
และเขาเป็นประเภททำงานคนเดียวอะ
อ่ะ
แล้วเขา เขาต้องมาร่วมกับคนที่เขาไม่รู้จักหลายๆคนเนี่ยมันจะไปกันรอดไหม
อืม อืม
มันก็เลยเกิดเป็นไอเดียตั้งต้นที่เขารู้แล้วเขาต้องทำงานกับกลุ่มคนเขาก็เลยตั้งเรื่อง
ครับ
Flow เรื่องของแมวที่ต้องไปเจอกับกลุ่มสัตว์
อืม
แล้วก็ต้องพยายามจะเอาตัวรอดไปด้วยกันถูกไหม
อ่าโอเค
นอกจากนี้ต้องบอกวันก่อนว่าทำไมเขาถึงสตาร์ทเป็นแมวรู้ไหมเพราะว่าจุดเริ่มต้นของเขาเนี่ยเขาทำหนังสั้นมาก่อน
อืม ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับแมวเหมือนกัน
เป็นเรื่อง เป็นเรื่องของแมว เป็นเรื่องเกี่ยวกับแมวของเขาเองนี่แหละที่เขาเลี้ยงเอาไว้
อ่า
แล้วบังเอิญแมวตัวเนี้ยกลัวน้ำ
อ่า
เขาก็เลยทำเรื่องสั้นเรื่องแรกของเขาก็คือแมวเอาชนะความกลัวน้ำ
อืม
พอการย้อนกลับไปดูตัวเองของเขาเนี่ยก็เลยขยายไอเดียของแมวกลัวน้ำเป็นแมวโดดเดี่ยวเผชิญกับอุทกภัยไง
อืม
แล้วก็ไปเจอกับสัตว์อื่นๆร่วมกันเอาตัวรอดใช่ไหม
อืม
เรียกว่าเป็นการตั้งต้นที่ว่าเอามาจากตัวเองนี่แหละ
อืมแต่พอพูดถึงอันเนี้ยแล้วมันก็ทำให้นึกถึงได้อย่างของผู้กำกับมาโกโตะชินไคเหมือนกันนะผู้กำกับญี่ปุ่นที่เขาดังมาจากเรื่อง
อือฮึ
ไฟว์ centimeters แล้วก็เรื่อง Your Name อ่ะเออ
อ่าฮะ
ตอนแรกที่เขาทำมันเป็นหนังสั้นก็เกี่ยวกับแมวเหมือนกันนะ
อืม
เออรู้สึกว่าจะมีการ relate เกี่ยวกับแมวเหมือนแมวที่อยู่บ้านอพาร์ตเมนต์แล้วก็เดินออกไปเที่ยวหรืออะไรเงี้ยก็คือแบบตอนโปรเจกต์แรกๆของเขาเลยอ่ะก็เป็นเกี่ยวกับแมวเหมือนกันแล้วก็ได้การตอบรับที่ดีเหมือนกัน
อืมใครได้ดูตัวอย่างอ่ะจะเห็นอยู่อย่างหนึ่งนะ เขาเนี่ยจะสร้างโลกที่เหมือนมนุษย์หายไปหมดแล้วถูกไหมแต่เราจะเห็นอารยธรรมอยู่มันจะมีถ้าใครดู
อืม อืม
trailer จะเห็นตอนที่เรือล่องเข้าไป
อืม
ในในเมืองนั่นแหละแต่เมืองเนี้ยมันค่อนข้างจะไร้กาลเวลาหน่อยอ่ะมันจะไม่บอกว่าเป็นสถานที่ไหนมันไม่ใช่อดีตไม่ใช่ปัจจุบัน
อืม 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 อืม
มุมมองมันเหมือนโลกแฟนตาซีอ่ะ
อืม
นึกออกไหมมันก็เป็นการสะท้อนของกลุ่มคนรุ่นใหม่
อืม
เพราะว่าถ้าเรารู้ว่าแอนิเมชันประมาณนี้เดี๋ยวนี้มันอะไรก็โลกคู่ขนานแฟนตาซีเนี่ย
อืม
เด็กรุ่นนี้จะจับต้องได้มากกว่านึกออกไหมมันเลยกลายเป็นว่าเรื่องนี้มันฮิต worldwide กว่าไงและด้วยการที่เป็นสัตว์และไม่มีบทพูด
อืม อ่า
ทำให้เข้าถึงคนได้มากกว่าเพราะไม่มีเรื่องข้อจำกัดทางด้านภาษา
ใช่ใช่ส่วนหนึ่งในข้อสำคัญของการเล่าเรื่องอะก็คือเหมือนแบบ พอไม่มีเรื่องของภาษาหรือบทพูดเข้ามามันจะเป็นเรื่องของวิชวลหรือเป็นเรื่องของภาพแล้วก็เสียง ล้วนๆเลยในการเล่าเรื่อง
อือฮึ
ซึ่งมันก็ง่ายสำหรับเด็กด้วยถูกปะ
อือฮึ
ผู้ใหญ่ก็ดูก็เข้าใจไปกับภาพได้แล้วก็คือไม่ว่าจะเป็นเด็กอายุเท่าไหร่อ่ะคือดูภาพมันก็ไปกับเรื่องราวได้ง่ายไง
อ่ะฮะทำเรื่องของแอนิเมชันเรื่องนี้ไม่ใช่ง่ายๆนะบอกจะไม่พูดมันก็ยากถูกไหมเพราะว่าเท่ากับว่าคุณต้องโชว์ด้วยภาพ
ครับ
และการโชว์ด้วยภาพให้สนุกเนี่ยเขาเลยได้รับแรงบันดาลใจจากคนหนึ่งก็คือเป็นบุคคลในอดีตเนี่ยก็คือชาร์คตาติเป็นนักแสดงฝรั่งเศสและเป็นผู้กำกับเกี่ยวกับละครใบ้ที่เป็นหนังอะถ้าใครนึกไม่ออกมันจะประเภทแบบชาลีแชปปินอย่างเงี้ย
อ่าโอเค
คือหนังพวกนี้ข้อยากคืออะไรรู้ป่ะข้อยากก็คือจะดึงคนดูอยู่ยังไงเมื่อมีแค่เสียงดนตรีกับภาพ กับเรื่องที่เล่านึกออกไหมส่วนใหญ่เขาก็เลยใช้วิธีว่าเอาตัวละครที่มีบุคลิกชัดเจนอย่างอย่างชาลีแชปปินหรือหรือของไอ้ชาตาติเนี่ยจะเป็นตัวละครเปิ่นๆแล้วก็มักจะเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์กลาหลไง
ครับ อืม
นั่นนั่นคือแรงบันดาลใจและวิธีการในการนำเสนอแอนิเมชันของเขา
อ่า ถือว่าเป็นหนังดูมีแรงบันดาลใจแล้วก็ค่อนข้าง personal เนอะอืมก็สำหรับใครที่เริ่มต้นทำหรืออะไรเงี้ยก็ลองคิดลองดูว่าประเด็นเนี่ยมันอาจจะเป็นประเด็นอะไรที่ไม่ต้องไกลตัวก็ได้ใช่ป่ะที่อยู่รอบตัวเราแล้วก็แต่มันก็จะมีจุดประเด็นให้มันใหญ่ขึ้นในภาพขยายก็เรื่องของอุทกภัยน้ำท่วมที่เขาอาจจะไปอิงหรือไปเจอมาหรือว่าอย่างบ้านเราเองเนี้ยก็จะเจอเหตุการณ์น้ำท่วมอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยเออ
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ เอ๊ะรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยนอกจากตัวแอนิเมชันแล้วเนี่ย เขายังมีรูปแบบที่แบบทำเหมือนเกมด้วยไหมเรื่องเนี้ยนอกจากการทำแอนิเมชันมันเจ๋งเลยเว้ยเขายังมีการโปรโมทที่แบบเทพด้วย
อืม
เพราะว่า เขาทำ board game ออกมาสำหรับเล่นจริง
อืม
เออแล้วมันเป็น board game ที่อารมณ์แบบเหมือนเกมกระดานที่มีทอยเต๋าอะแล้วก็
อืม
มีฉากเป็นมหาสมุทร
อืม
อ่าแล้วเราก็เล่นกับเพื่อนได้รอ edition ไทยอยู่นะครับ
<laughs> คือ board game เกี่ยวกับแมวมันไม่ได้มีแค่ตัวของ Flow ที่เขาทำขึ้นมานะ ก่อนหน้านั้นมันก็มี
อ่า
board game ชื่อเกมว่า Nekoshima อ่า
อ๋อแมวแมวเกี่ยวเสาไฟฮะ
แมวเกี่ยวเสาไฟเคยเคยเห็นอยู่ใช่ไหม
อ่าฮะ เออ
จะเป็น board game หรือเปล่าก็ไม่ไม่เชิงหรอก แต่มันก็เป็นเป็นเกมต่อแล้วก็เกี่ยวกับเสาไฟอะไรเงี้ยก็สนุกดีเป็นเกมเล่นง่าย
อ่า
ถ้าใครแบบสนใจก็ลองไปหาดูนะครับ Nekoshima เป็นเกมน้องแมวเหมียว ใช่
ส่วนของ Flow นี่ก็เดี๋ยวรอเข้ามาเมืองไทยหรือไม่ก็ใครชอบแบบภาษาไทยก็อ่ะรอแปลนิดนึง
อ่า อ่า ทีนี้มันมีเหตุผลคือเกมอ่ะมันไม่ได้มีแค่เฉพาะบอร์ดเกม
อ่าฮะ
อะไรที่เกี่ยวกับแมวมันมี product ทุกแบบ นอกจากบอร์ดเกมมันก็จะมีเกมจาก พี เอส ห้า ด้วยที่เปิดตัวตอนที่ PlayStation ออกใหม่ๆอ่ะ
อ่า
ก็คือมันชื่อเกมว่าเกม Stray
อืมก็คือจรจัด
คือถ้าใครไม่รู้ว่าว่า Stray คืออะไรก็คือเป็นคำที่สำหรับเรียกแมวจรจัด แล้วก็เกมนี้จะเป็นเกมเกี่ยวกับน้องแมวส้มที่จะไปอยู่ในโลกของไซเบอร์พังก์ก็คือตัวเกมอ่ะจะเป็นการค้นหาเส้นทางผ่านซอกซอยแล้วก็หลังคาตึกสูง ซึ่งไฮไลท์ความน่าสนใจของเกมนี้ถ้าใครสนใจนะมันก็จะเป็นเกมแนวสำรวจเมืองไซเบอร์พังก์แล้วก็มีการโต้ตอบกับหุ่นยนต์ก็คือแมวสามารถสื่อสารกับหุ่นยนต์ เอ็น พี ซี ผ่านโดรนคู่ใจที่ชื่อว่า บี สิบสอง แล้วก็จะมีทำการทำพฤติกรรมเหมือนแมวจริงอย่างเช่นแบบลับเล็บนะกวนโซฟาลับลับเล็บที่พรมอะไรประมาณเนี้ยกระโดดปัดนู่นปัดนี่ให้ของตกเล่นอะไรอย่างนี้สำหรับใครที่เป็นทาสแมวก็ต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับ
อ่าโอเค
แล้วก็เดือนกันยาปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมามีการประกาศแล้วเหมือนกันว่าเกม Stray เนี่ยกำลังถูกดัดแปลงเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันทีมงานที่เขาจะเข้ามารับผิดชอบก็เป็นถึงอดีตผู้บริหารจาก Disney Animation
อ่า โอ้โหเห็นอย่างนี้ก็อยากจะซื้อ พี เอส ห้า ไว้เล่นเลยนะเนี่ย
ตอนนี้ไม่ต้องรอคิวแล้วนะ สามารถแบบซื้อแล้วก็เล่นได้เลย
อ
อะไรอย่างนี้ อ่า
ื ม
Flow เนี่ยคือมันมีเหตุผลอยู่ที่ว่าหนังเกี่ยวกับแมวอ่ะทำไมมันถึงเข้าถึงคนดูได้ง่ายไง
อ่ะฮะ
ก็คือเขาวิเคราะห์กันมาแล้วว่าแมวเนี่ยมันมีบุคลิกที่โดดเด่นน่าสนใจก็คือสำหรับตัวแมวอ่ะมันมีความเป็นอิสระซุกซนแล้วก็ฉลาดเลยมันทำให้พฤติกรรมพวกนี้มันน่าดูน่าติดตามบางครั้งเนี่ยแมวก็ดูขี้เล่นบางครั้งก็ดูแบบยิงๆใช่ไหม
อือฮึ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้อนบ้างบางครั้งก็ไม่อ้อนบ้างมันก็เลยสร้างมิติให้ตัวละครในหนังเนี่ยได้เป็นอย่างดีมันก็เลยดูน่าสนใจกว่าหมาไงของหมามันก็จะเห็นแบบนิสัยซื่อสัตย์ซึ่งเป็นค่อนข้างที่จะเป็นนิสัยที่ตรงๆอ่ะแต่ว่าแมวบางทีมันก็จะเป็นการคาดเดาได้ยากอยู่เหมือนกัน
อืม อืม
แล้วก็มันยังมีการกระตุ้นอารมณ์ความรู้สึกของคนดูด้วยเพราะว่าแมวมักถูกนำเสนอในบทบาทที่ทำให้คนดูรู้สึกอบอุ่นคล้ายๆกับความเหมือนเป็นแบบเพื่อนคู่ใจหรือสัตว์เลี้ยงที่มีความผูกพันกับเจ้าของให้นึกถึง The Quiet Place อ่ะที่เอาแมวเข้ามาเติมอย่างนี้อีกประเด็นหนึ่งเนี่ยที่มันน่าสนใจก็คือแมวเป็นตัวแทนของเสรีภาพและความเป็นปริศนาอย่างในเรื่อง
อ่า
The Cat Return ของ Studio Ghibli อ่ะแมวถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของการผจญภัยแล้วก็ความลึกลับ
อืม
แล้วสุดท้ายก็คือแมวเนี่ยสามารถเป็นตัวละครหลักที่น่าสนใจได้แม้ไม่มีบทพูด
อ่าโอเค
โอเคก็สำหรับวันนี้ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ